ครับสวัสดีครับผมดอกรักฤทธิ์บำรุงนะครับ วันนี้ได้ พระโคนสมอมาองค์หนึ่งนะครับ บางท่านพอเห็นพระโคนสมอ ที่มีขนาดแบบนี้นะครับ คงสงสัยว่านี่คือพระโคนสมอกุไหนนะครับ ก็ ผมได้พระนี้มาจาก ครูแดงอยุธยานะครับก็ท่านเป็นปรมาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ เป็นผู้มีความชำนาญแล้วก็เป็นกรรมการตัดสินพระประเภทพระกุพระเนชินนะครับ ของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยมา น่าจะ ประสบการณ์ตัดสินพระน่าจะมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ ผมได้มีโอกาสเจอครูแดง แล้วก็ได้ขอแบ่งพระ โคนสมอองค์นี้มานะครับ ในราคา ห้าพัน บาท ก็เป็นของ กรุวัดค้างคาว จังหวัดชัยนาทนะครับ บางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไม สนนราคาตามท้องตลาดเขาเล่นกัน สามพัน สี่พัน บาททำไมเราเช่าแพง อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า ราคาพระเนี่ยไม่ตายตัวนะครับ เพราะว่าอันดับแรกเลยขึ้นอยู่กับว่าพระนั้นมีความสวยงาม แค่ไหนนะครับสภาพพระจะเป็นตัวกำหนดราคาพระ อันนี้คือข้อแรก ข้อสองถ้าพระนี่อยู่กับท่านผู้มีความรู้มีความสามารถ แล้วก็มีความรักพระด้วย เราจะ เช่าในราคาถูกๆเนี่ย ผมบอกเลยครับเราหมดสิทธิ์ที่จะได้ครอบครอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างองค์เนี้ยผมเช่าจากครูแดงมา ห้าพัน บาท ผมถือว่าพระฟอร์ม ดี พระสวยนะครับสมบูรณ์แบบนะครับ ก็ ประวัติความเป็นมา ของการค้นพบ กรุวัดค้างคาวนี้นะครับ อันดับแรกเราต้องรู้จักวัดก่อน วัดค้างคาวมีประวัติความเป็นมาคือเดิมทีเป็น วัดล้าง แล้วก็มีภิกษุรูปหนึ่งนะครับชื่อว่า หลวงพ่อเท่าปั้นนะครับ หลวงพ่อเท่าปั้นเนี่ยเป็น บุคคลที่เกิดในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับประวัติความเป็นมาว่ากันว่าเคย รับใช้ราชการร่วมรบในกองทัพของพระเจ้าตากสินด้วยนะครับแล้วก็ปลายชีวิตก็ บวชบวชแล้วก็ ธุดงค์ผ่านไปทาง วัดค้างคาวในปัจจุบันซึ่งเดิมทีนั้นสมัยนั้นเป็นวัดล้างและท่านได้เข้าไป บูรณะแล้วก็จำวัดอยู่ที่ วัดค้างคาวนะครับ การเวลาผ่านมานะครับซึ่งประวัติของพ่อเฒ่าปั้นเนี่ย เป็นประวัติที่คลุมเครือเพราะว่าในสมัย นั้นน่ะ ไม่มีใครได้จดบันทึกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นประวัติของพ่อเฒ่าปั้นจึงคลุมเครือ รู้แต่ว่าท่านเป็นพระ หรือเป็นคนที่เกิดในยุคสมัยของอยุธยาตอนปลาย นะครับ การเวลาผ่านไปนะในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า บริเวณรอบอุโบสถของวัดค้างคาวเนี่ยก็จะมี เจดีย์เก่าๆที่ล้อมรอบอุโบสถ นะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ในฤดูฝน ได้มีผู้ร้ายเนี่ยเข้ามา ขุดเจาะกรุ ทางด้านทิศตะวันออกของอุโบสถนะครับ ซึ่ง การขุดเจาะครั้งนั้นน่ะ เรื่องมันมาแดงตรงที่ว่า นักขุดเจาะกรุเนี่ยได้นำพระชนิดนี้ มาวางขาย ในสนามพระลพบุรีจำนวนมากนะครับ สืบเสาะ กันจนได้ความว่า เป็นพระโคนสมอ สมัยอยุธยาตอนปลาย ประเภทตะกั่วสนิมแดง ซึ่งแอบลักลอบ ขุดเจาะที่วัดค้างคาวจังหวัดชัยนาทนะครับก็เป็นพระชุดนี้นะครับเป็นพระชุดนี้ซึ่งสมัยนู้นในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พระชุดนี้ตอนมาจำหน่ายที่ลพบุรีนั้นมีราคาแพง ถือว่าราคาแพงเลยนะครับ ตอนหลังพอข่าวนี้โด่งดังเข้าก็เริ่มมีคนไปแสวงหาแล้วก็ไป ที่วัดค้างคาวนะครับซึ่งก็เหลือพระจำนวนไม่มาก นะครับแล้วก็มีการหมุนเวียนในสนาม คร่าวๆจากการเปิดกุคร่าวๆว่าจะมีพระนับประมาณพันองค์โดยมากก็จะเป็น พระมีพระสองชนิดนะครับก็เป็นพระเนื้อชินประเภทชินตะกั่วสนิมแดงแล้วก็ประเภทพระเนื้อดินนะครับแต่ก็จะมีหลายพิมพ์นะครับ อันดับแรกเลยถ้าเป็นโคนสมอขนาดเล็กขนาดนี้ก็เนี่ยฮะเป็นเอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ของ กรุวัดค้างคาว นะครับ ซึ่งถามว่าประวัติความเป็นมาใครเป็นผู้สร้างนั้น ไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นผู้สร้างนะครับซึ่งพระกรุส่วนใหญ่ก็จะเป็น แบบนี้นะครับก็คือว่า เราไม่สามารถระบุชี้ชัดได้แน่ว่าใครเป็นผู้สร้าง อาจจะ บรรจุอยู่ในวัดร้างแต่เดิม ก็เป็นได้ หรือ หลวงพ่อเฒ่าปั้น นำจากอยุธยาแล้วนำไปบรรจุในเจดีย์ ก็เป็นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบทสรุปนั้นไม่สามารถชี้ชัด ฟันธงลงไปได้ว่าใครสร้าง แล้วอย่างนี้การสะสมเราจะ สะสมอย่างไร เราก็เอาประวัติเนี่ยเป็นเพียงเกร็ด ผสมผสานเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจในการสะสม แต่ การชี้ชัดว่าเราควรสะสมหรือไม่ก็คือตัววัตถุเนี่ยครับเขาจะเป็นตัวฟ้องว่า เราควรสะสมหรือไม่นะครับ อย่างเช่นเราจับพระองค์นี้ขึ้นมา เป็นพระตะกั่วสนิมแดงเราก็มาพิจารณาความเก่า พระนี้มีศิลปะ บ่งบอกถึงความเป็นอยุธยา พระมีความเก่าอายุนับร้อยปีตัวนี้แหละครับเป็นตัวชี้วัดว่าเราควรสะสมหรือไม่สะสมนะครับแม้ส่วนราคาในสนามส่วนกลางจะยังไม่แพง แต่วัตถุเขาจะเป็นตัวฟ้องเขาเองว่า เขาของจริงนะครับเราจะพิจารณาได้ไงว่าวัตถุนี้ เป็นของจริงควรค่าแก่การสะสม อันดับแรกเราก็ดูจากแม่พิมพ์ก่อน แม่พิมพ์เนี่ย ก็คือ แม่พิมพ์มันจะเกิดมาจากการแกะบล็อก เป็นตัวแม่ นะครับ แล้วก็เทออกมา เป็นตัวลูก นะครับ บล็อกแม่พิมพ์ให้เป็นรุ่นของตัวลูกนะครับก็คือว่าการแกะบล็อกเนี่ยเขาก็จะต้องมีความ ลึกคมชัดเป็นมิตินะครับ ลึกคมชัดเป็นมิตินะครับเป็นแบบไหน นี่ครับ อันนี้นี่ถือว่าเป็น นี่นะครับ นี่ครับเขาจะมีสัน นะครับมีความคม เป็นมิตินะครับ นี่ครับ มีความคมตามซอกแขนตามลวดเส้นสายลวดลาย นะครับมีความคมมีความลึกมีความตั้งชันนะครับ นะครับตามซอกแขนลึก เนี่ยครับ นี่คือลักษณะของพิมพ์ตัวลูก มีความลึกความคมชัดนะครับมีมิติ มีความสวยงามนะครับ บ่งบอกถึงการ ถูกถอดออกมาจากบล็อกที่มีความคมนะครับ แต่ถ้าของเก๊เนี่ยเขาจะต้องเอารุ่นของตัวลูกเนี่ยเพราะเขาจะไม่มีบล็อกตัวเดิม เอาไปถอด ไอ้ความชันความลึกความเป็นสันความเรียบตึงตรงเนี้ย มันจะหายไปนะครับเนี่ย นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ตามซอกแขนซอกอะไรเนี่ยเขาจะลึก คม อันนี้ถือว่าเป็นบล็อก ตัวลูก แต่ถ้ารุ่นหลานรุ่นอะไรแล้วถอดออกมาถอดออกมาถอดออกมาเนี่ย มันจะมีความตื้นความเบลอ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันดับแรกเลยเราก็วิเคราะห์ก่อนว่าโอเค พระเนี่ยมาจากบล็อกแม่พิมพ์ อันดับต่อไปก็คือพิจารณาความเก่า ความเก่าเราต้องรู้ก่อนว่าพระองค์นี้เป็นพระ ประเภท อะไร อย่างเช่น คุณสมบัติของเนื้อชินตะกั่วเขาก็จะเกิดสนิมแดง แต่ถ้าเป็นชินเงินเขาจะเกิดสนิมตีนกา เป็นชินเขียวเขาจะเกิดเป็นไข่แมงดา เป็นปานดำนะครับ เพราะฉะนั้นพระลักษณะของเราเนี่ย ที่ขึ้นสนิมแดงอย่างเนี้ย เขาก็คือพระเนื้อชินตะกั่วนะครับ นี่นะครับ เขาจะมีความลึกความชันนะครับ ตะกั่วเนี่ย เขาก็จะมีไข มีคราบฝ้าขี้กุนะครับ อันนี้จะเป็นคราบฝ้า คราบฝ้าที่เกิดจาก ขี้กุ ก็คือตะกั่วที่ถูกบรรจุ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝน จึงทำให้เกิดปฏิกิริยาชื้นบ้าง แห้งบ้าง เปียกบ้าง ความร้อนเผาผลาญบ้างจาก แสงแดดนะ จากลมฝน ต่างๆเนี่ยครับ จึงทำให้เกิดคราบฝ้าคราบกรุ ที่จับแน่นตามองค์พระนะครับ แล้วก็ ทำให้เกิดสนิมแดง ที่ไม่ใช่สนิมที่เอามาแต้มอยู่บน ผิวพระ สนิมแดงนั้นจะต้อง เป็น ส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันกับตะกั่ว ก็คือสนิมเนี่ยเกิดจากตะกั่ว นะครับ ฝังลึกลงไปนะครับเนี่ย สนิมเนี่ยจะฝังลึก ถึงแม้ว่าของกุค้างคาวเนี่ย จะไม่ไม่เป็นสนิมไขขาว อย่างเช่นพระท่ากระดาน หรือทางพระสกุลลพบุรี เพราะว่าอายุเขาไม่ถึง นะครับ เพราะว่าอย่างท่ากระดานหรือลพบุรีเนี่ยเขามีอายุ เจ็ดแปดร้อยปีถึงพันปีนะครับ เขาจะมี สนิมที่แดง แล้วก็เกิดคราบไขขาวที่มีความนวลตากว่านี้นะครับ แต่ อย่างองค์นี้ก็เป็น สนิมแดงที่มีอายุสักประมาณ ร้อยสองร้อยปีนะครับ ซึ่งเป็นสนิมที่เกิดจากเนื้อนะครับ เกิดในเนื้อพระ นะครับ เกิดไขขึ้นมาถึงแม้ว่าไขเขาจะไม่นวล ตาเหมือนอย่างท่ากระดานที่มีอายุ แปดร้อยปี เก้าร้อยปี แต่ก็ มี ความเป็นธรรมชาติให้เราเห็นนะครับ นี่นะครับ เขามีความเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่สิ่งที่ แต่งแต้มเติมเข้าไปนะครับ นี่คือการพิจารณาพระว่า เราควรสะสมไหมนะครับ แล้วพระประเภทเนี้ย พระสนิมแดงเนี่ยบางท่านนะได้มาเขาก็จะนำไปล้างเพื่อให้สนิมนี้แดงกว่านี้เขาก็จะไปแช่ในแฟบเราใช้แปรงถูถูถูไอ้คราบฝ้าตามพื้นผิวพระก็จะออกไปแล้วก็จะเหลือสนิมแดงจับแล้วก็สนิมก็จะขึ้นแดงกว่านี้นะครับแต่อันนี้นี่เป็นสภาพเดิมๆนะครับเราไม่ คือโดยส่วนตัวผมไม่นิยมล้างพระนะครับ แต่ส่วนใหญ่พระสนิมแดงเขาจะไปล้างกับแฟบ สนิมก็จะเกิดแดงเข้มปัดขึ้นมานะครับ แต่ผมชอบที่จะอนุรักษ์เดิมๆนะครับผมมีความสุขกับการเก็บสะสมแบบนี้นะครับ นี่นะครับวันนี้ก็ ข้อมูลของกุวัดค้างคาวก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ นำมาเผยแพร่เผื่อว่าจะเป็นอีกทางเลือกของนักนิยมสะสมที่จะ สะสมพระเนื้อประเภทเนื้อชินสนิมแดงที่มีอายุ สักสองร้อยปีนะครับแล้วก็มีสนนราคาที่ไม่แพงมากนะครับ มาสะสมศึกษานะครับแล้วก็เป็นพระที่มีความงดงาม กระทัดรัดเหมาะกับการคล้องนะครับคล้องบูชานะครับ ซึ่งเล่ากันว่ากุวัดค้างคาวก็เป็นพระที่มีประสบการณ์ จำนวนมากนะครับคนท้องที่นะครับแถวชัยนาทแถวลพบุรีเนี่ย เขาเก็บกันเยอะนะครับ เขาเจอเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยผ่านนะครับแม้สนนราคาไม่แพงมากแต่ว่า เป็นพระมีคุณค่านะครับ ครับผมวันนี้ผมก็นำมาเผยแพร่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวถ้าวันไหนได้พระ อะไรมาอีกเราก็นำมาเผยแพร่บันทึกไว้นะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ